สวัสดีค่ะช่องแม่ดากกอกนะคะ มากินข้าวนะคะ มากินข้าวกับลูกๆนะคะ วันนี้นะคะ นี่นะคะอันนี้โตโน่นะคะ กินข้าวอยู่ นี่นะคะ กับข้าววันนี้นะคะ แกงฟัก แกงหมูใส่ฟักนะคะ อันนี้ก้อยเผลอก้อยเนื้อบอก
ก้อย
ปลาหมูป่า
อันนี้หมูป่าฮะ
ปลาหมูป่า
ก้อยหมูป่าคุณบอก
อืม
หมูผู้ได้กินก้อยหมูป่า
นะได้
นี่นะคะ วันนี้ช่างทำผมจากไหนเนาะนี่
เดนี่
อันนี้น้องเต้งนะคะ นี่น้องเต้ง อันนี้จะเป็นหลานนะคะ กินข้าวด้วยกันนะคะอัน
ไม่ให้กินเท่าเชอะคาที่ทายอยู่นั่นเชอะ
อันนี้น้องนาเดียนะคะ น้องนาเดียนี่ก็จะช่วยดูแลเลี้ยงน้องนะคะนี่ เลี้ยงน้องนะคะอยู่บ้าน
เนาะเพลง
เพราะว่าช่วงนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ปิด โรงเรียนปิดนะคะ กับข้าวเราก็กินแบบนี้ละค่ะ กินแบบง่ายๆนะคะ อยู่ง่ายกินง่ายนะคะ นี่นะคะดูนี่
หมดอร่อยเลย
อ่ะยิ้มหน่อย อร่อยไหมแซ่บอยู่บ่ติง
มีแซ่บเนาะเตียงมีแซ่บย้อนถ่ายคลิปอยู่แล้ว
เอาเว้าละแม่แซ่บอยู่บ่
แซ่บครับแซ่บ
อ่ะส่วน เอฟ ซี กินข้าวแน่
เมียกินน้ำ
ลูกกันแนวฮักแล้ว
เมียกินน้ำ เอฟ ซี นะคิที่
อ่ะพูด
ก็เดเลย
โตโน่ชวน เอฟ ซี กินข้าวหน่อย
ไม่กินนะ เอฟ ซี นะพี่ถี่นะ
เอา
เอฟ ซี ของมันมีน้อย
เอา ของมันมีน้อย
กินคนเดียวแบ่งไพ่
เอากินคนเดียวมีแบ่งเพื่อนเลยบ่
อืม
เอาคุยนะ เอฟ ซี เนี่ย ชวน เอฟ ซี กินข้าวเนี่ยแซ่บอยู่บ่
มีส่วนพี่ถี่
โอ้ย เรียกแม่ไม่มาสักทีนะคะ ลูกๆจะกินหมดแล้วนะคะนี่ อ้าวล้มเอาน้องมาเด้เอ้ย
ดีกินข้าวอยู่พัดที่เอาน้องเนาะดี
อ๋อไปแล้วเด้เอ้ยวามแล้ววามแล้ววามแล้ว
มันนั้นมันว่าดีกินข้าว โอ้ยอันนี้ก็ยังคิดดื้อเลยเพราะ นั่นนี่แล้วเอามาเลย
พ่อแม่มันมาเมเธอเลย
ก็จะมีหลานตัวน้อยๆนะคะ แสนซนนะคะ
มันไปเอาอีกแล้ว
หลานน้อยแสนซน
เดี๋ยวของเท่าเนี่ยไปที่
ไม่ต้องมาใช้อะไรนะ
เดี๋ยวเอาเสงลงเฮ้ย
แล้วเขาโต๊ะเสื้อแก่งเด้อเขาเสก
เอาเสงลงให้แน่
ต้นไปแล้วคนอิ่มแล้ว
เอาละเล่นบอสอ่ะ
เอา กินข้าวอยู่คือแลนหนีหมดแล้วสะ
ไม่ให้เขาอิ่มแล้วครับถ่ายคลิป
กินได้หึง
ฮะ
กินได้หึง
กินแต่หึง
อืม
เอากินแต่หึงยามเลยคืออิ่มไวแท้
ไป
ปาด
ของมีมาแล้วเนาะ
คือมีโซนแหน่หองกินข้าว
โสดแล้ว อีเดโสดแล้ว
โซนแหละ
อืม
เบิ้งส่งผมเพนเลยนี่น่ะ
ต้องถามอีเดเพิ่นเนาะ
เบิ้งเบิ้งเบิ้งเงยเห็นมามึงดูส่งผมเพนเลยนี่น่ะ
คนกำลังกินน้ำเรามาเงยสมัครน้ำตายเลย
อ้าวป้าดส่งผมไหม เบิ้งหันหน้ามาซัดๆมึงดูนี่น่ะ อ้าวดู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  อันนี้ก็แสนซนจริงๆนะคะนี่ เขาจะกินข้าวก็ไม่ได้กินเลยเนาะ ซนจริงๆยิ้มอีกต่างหากนะคะนี่ มาค่ะมากินข้าวนะคะ เอฟ ซี พอแม่จะถ่ายคลิปนะคะ ลูกๆก็หนีหมดนะคะนี่
กินอิ่มแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอาน้องเยอะ
อืม
เอาเอาเอานางตักน้ำหน่อย
อืม
เอาจับอันนี้
ไปไป
จับอันนี้จับอันนี้มันดื้อเนี่ย
ยังมาดิน คนก็นั่งกินข้าวนี่
ไปแล้วไปแล้วน้องเต้งเอาน้องไหม
เอาฮะใครเอามาเอาไปคืนให้แม่มันเลยนะฮะ
เอาน้องเนี่ยเอาน้องเนี่ย
มันวางไม่อยู่
ทำไมเพื่อมีกลุ่มแบบ
แล้วเดี๋ยวมานี่ดู เอาคนเหลือมันนี่
ก้อยซื้อบริเอสเองนี่นะ
เฮ็ดเอง
บอก
ก้อยหมาผู้
ฮะ ก้อยหมาปู
อืม
หมูป่า
บอกเอา มาค่ะ เอฟ ซี มากินหมูป่านะคะนี่ ก้อยหมูป่าโอ้โหสุดยอดเลยนะคะ อันนี้หมูบ้านนะคะแกงหมูบ้านนะคะอันนี้
เป็นหมูป่าผู้เดียวบ่
บอก
อืมเราลูกสองมาเหอะ
อ๋อ อ๋ออันนี้ก็แกงหมูป่านะคะโอ้โหอันนี้ก็ลาบหมูป่านะคะ
ไอ้เจ๊แกเอาเถอะ
เอฟ ซี
อืม
สุดยอดเลยน้องเดอิ่มแล้วมาลูก
หน้าเขาปุ้นนะเจ้าเยอะ
เอามาสิเด้อ
ไอ้เหงา
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แม่ดากกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ